ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MS มีศิลป์ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนมาซ่อมก๊อกน้ำกันเลยนะครับนี่ฮะเห็นไหม นี่นี้ปิดสนิทแล้วนะครับ มันก็หยดติ๋งติ๋งอย่างนี้นะครับ การ ที่ก๊อกน้ำมันหยดติ๋งติ๋งเพราะว่าไส้ตัวตัวล็อกน้ำ ข้างในมัน มันสกปรกหรือมันเสียนะครับ ถอดล้าง จะถอดล้างหรือจะซ่อมจะเปลี่ยน ก็แล้วแต่นะฮะอาการแบบถ้ามันเสียมากๆเราก็จะซ่อมไม่ได้แล้ว ผมเลยทำการ จะเปลี่ยนไส้กรองไส้ไส้ตัวนี้นะครับ นี่ฮะ เวลาเราน้ำหยดอย่างนี้ฮะปั๊มน้ำเราก็จะทำงาน บางคนไม่เข้าใจว่าปั๊มน้ำทำไมทำงานแบบ ไม่เป็น เราไม่ได้เปิดน้ำเลยปั๊มน้ำทำงานนี่ฮะการของน้ำหยด ทำให้ปั๊มน้ำอัตโนมัติเรามันจะ ทำงานนะครับทำงานตลอดเวลาทำงานแล้วหยุดทำงานแล้วหยุดเราไม่เปิดก็ทำงานนี่ครับเพราะว่าอย่างนี้ ผมทำการถอดเปลี่ยนตรงนี้นะครับเพื่อนๆรับชมกันเลยนะครับ อันดับแรกเราต้องไปปิดน้ำก่อนนะครับ ครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราใช้ก็คือจะมีนี่ครับ ไขควงนะครับแล้วก็ประแจปักตายเบอร์สิบสี่ แล้วก็ตัวงัดเปิดฝาตรงนี้นะครับ งัดนี้ผมมาเลยครับ ระวังน็อตหล่นไปในรูนะครับ นี่เลย นี่ครับเพื่อน ทีนี้ผมจะทำการ เปลี่ยนเลยนะครับผมจะตอนนี้ไปลองล้างดูอาจจะดีอาจจะใช้ได้นะครับแต่ผมไม่มีเปลี่ยนผมก็จะเปลี่ยนเลย นะครับ นี่มีขายในในในแอป ออนไลน์นะครับแอปสีส้มนะครับ นี่ผมซื้อจาก Shopee นะครับ ตัวสิบเก้าบาท ไม่ได้นะครับตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับเพื่อนๆลักษณะแบบนี้ผมจะต้อง ใช้ตัวเดิมนะครับ เนี่ยเราไม่สามารถใช้เดิมด้วยกันได้ก็คือเกลียวคนละเกลียวนะครับ มันหมุนไม่เข้าเลยนะครับ เกลียวหยาบเกลียวละเอียด สรุปตัวนี้คือไม่ได้นะครับผมจะต้องทำความสะอาดถอดตัวนี้มาทำความสะอาดดูก่อนนะครับว่าใช้ได้ไหม เวลาไปถอดตัวนี้มาดูกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็จะมาเริ่มถอดกันเลยนะครับก็ให้ถอดเอาจุกซิลิโคนออกด้านหน้าออกก่อนนะครับแล้วก็เอาตัวปิ้นล็อกด้าน ด้านหน้าออกนะครับ ออกง่ายๆนะครับเกี่ยวก็ออกแล้วครับ เมื่อถอดปิ้นออกแล้วก็จะหลุดออกมาอย่างนี้เลยครับหลุดทั้ง มีไส้ด้านในจะมีลูกยางจะมีซีลยางนะครับ ซีลยางดำๆที่ขอบ สองตัว ที่แกนแล้วก็ที่ตัวท่อนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ทำความสะอาด ถ้ามีน้ำยากัดสนิมหรือว่าน้ำยาทำความสะอาด เหล็กเศษอะไรนี้ก็มาฉีดพ่นทำความสะอาดเลยครับกัดสนิมไว้ก่อนเลย นะฮะแล้วค่อย ทิ้งไว้สักพักนะครับแล้วก็ค่อย แปรงมาขัดนะครับ ผมก็มีแปรงลวดเล็กๆนะครับไว้ ขัดสนิมเขี่ยสนิมให้ออกนะครับ ระวังไม่ต้องไปถึงไม่ต้องให้โดนตัวซีลยางนะครับ เดี๋ยวจะขาดนะครับ เอาแค่ถูเฉพาะมีที่มีสนิมเหล็กเกาะนะครับ ไม่ต้องไปขัดตัวซีลยางนะครับ มือบางๆไว้หน่อยหนึ่ง ขัดสนิมออกแล้วแล้วก็มาล้างทำความสะอาดอีกทีนะครับ ใช้แปรงขัดได้หมดนะครับคนนี้ ใช้น้ำยาล้างจานหรือผงซักก็ล้างมีอะไรก็ล้างนะครับล้างน้ำมันหน่อยให้ให้ให้สะอาด นะครับแล้วก็ล้างน้ำเปล่าอีกทีนึงนะครับ เช็ดให้แห้งก่อนเลย หลังจากเช็ดแห้งแล้วก็ผมก็จะมาป้ายจาระบีสักเล็กน้อยนะครับให้มันลื่นๆนะครับ เพื่อรักษาซีลยางให้มันนิ่มนะครับ ให้มัน ไม่กระด้างนะครับ นิดเดียวก็พอนะครับไม่ต้องใส่เยอะ ตรงไหนเป็นซีลยางตรงไหนเป็นซีล ก็ทาได้หมดครับ ก็ทำความสะอาดถูเศษเศษ กรวดเศษสนิมที่เกาะอยู่ให้ออกให้หมดนะครับอย่าให้มีตรงซีลนะครับ อ่า ก็เป็นการเช็คทำความสะอาดไปในตัวนะครับแล้วเราทาจาระบีแล้วก็ นี่ฮะให้นิ่มๆนะครับตัวนี้เป็นซีลจุกด้านนอก เรียบร้อยแล้วครับ ครับลำดับต่อไปเราก็จะมาประกอบกันนะครับ ก็ใส่แกนเข้าไปตามที่เราถอดตรงไหนเราจำด้วยนะครับ ขั้นตอนการประกอบนะครับก็คือนี่ครับ แล้วเราผมใช้วิธี ทาจาระบีนะครับจาระบีให้มันลื่นๆหน่อยนะครับ อาจจะช่วยยืดยุยืด ความหนืดของยางนะครับ ทุกอย่าง แล้วก็ใส่พินล็อกนะครับ อืม ชึบ แล้วเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราก็ใส่เข้าไปนะครับ เคี่ยว ดูเคี่ยวให้ตรงนะครับเราถอดยังไงเราก็คอยดูต้องดูก่อนนะครับว่า มันอยู่ลักษณะยังไงนะครับ เอาให้ตรงเขี้ยวด้านในฮะ อืมทีนี้ด้านนอกนะครับตัวนี้จะมีเขี้ยวสองเขี้ยว นี่ ใส่ตรงนะครับมีตรงรูนี้ฮะ ชึบ แล้วก็ใส่จุกซิลิโคนอุดนะครับ เราใส่จาระบีเล็กน้อยให้มันลื่นๆนิดนึงนะครับ แค่นั้นเองครับไม่ต้องทาเยอะ น่าจะช่วยได้ อืมเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราก็จะไปประกอบ เช็คดูนะครับว่ามันใช้ได้ไหม ลองใส่เข้าไปเลยนะครับ หลังจากตัวที่เราซื้อมามันคนละเกลียวคนละ คนละรุ่นนะครับ ใส่ได้บางรุ่น อืม เรียบร้อย แล้วผมจะทดลองเปิดน้ำดูนะครับว่าใช้ได้ไหมนี่ผมเปิดน้ำแล้วนะครับเพื่อน นะฮะ หลังจากเราทำความสะอาดไส้ในนะครับ ที่แรกว่าจะเปลี่ยนนะครับแต่ ซื้อมาแล้วมันไม่ได้ใช้ขนาดเกลียว เลยต้องทำการซ่อมเอานะครับนี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ไม่หยดละอย่างนี้คือ ใช้ได้ครับเยี่ยมเลยครับไม่ต้องเปลี่ยน ได้แล้วอันนี้ก็ใช้ได้ก่อนอีกสักระยะหนึ่งนะครับค่อยหามาเปลี่ยนใหม่นะครับ เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆทำการซ่อม ก๊อกน้ำนะครับก๊อกอ่างอ่างอ่างล้างจานอ่างล้างหน้านะครับ ที่มีอาการ รั่วซึมนะครับปิดสนิทแล้ว น้ำยังหยดนะครับทำให้ปั๊มน้ำดังนะครับแสดงว่าอาการตรงนี้ยังไม่เสียมากแค่สกปรกเราก็สามารถถอดออกมาล้าง มามาซ่อมมาทำความสะอาดได้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปกลับคืน ก็ใช้งานได้แล้วนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ หากเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบพระคุณครับ